สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันกับช่องมาเดอ Channel เจอกับเราอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแกะกล่อง พาทุกคนมาแกะกล่องอาหารไทยที่เราสั่งไปรษณีย์มานะคะทุกคน ส่วนมากเราก็จะไปซื้อเองแต่วันนี้เราสั่งมาเพราะว่าเราสั่งไอ้ที่นึ่งข้าวมาด้วยเราก็ตื่นเต้นมากเราจะได้ที่นึ่งข้าวแล้วนะคะทุกคน ปกติเรานึ่งข้าวเราก็จะนึ่งกับพวกไอ้ที่เป็นตะแกรงพลาสติกนะคะ ทุกคนก็น่าจะไหม้ไปสองรอบ <laughs> นึ่งแล้วก็ลืม แต่วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเปิดว่าวันนี้เราสั่งอะไรมาบ้าง ลังนี้ก็ตกราคาประมาณ 3,000 นะคะทุกคน เราคูณมาแล้ว เราจ่ายไป 81.50 ออยนะคะทุกคน ตกไปประมาณ 2,934 บาท ลังน้อยๆนี่เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้าง ของกินทุกอย่างก็แพงนะคะทุกคน ของกินคือเครื่องบินมาก็จะแพงเป็นปกติ ตื่นเต้น จะมาเปิดไอ้ที่นึ่งข้าวเหนียวพร้อมๆกันนะทุกคน ที่นึ่งข้าวเหนียวเราซื้อมา 15 ออย 15 ออยเท่าไหร่คิดก่อน 5 3 4 300 15 15 คูณประมาณ36เนาะ อันละ 540 นะจ๊ะทุกคน แต่เราก็ต้องซื้อเนาะ เราจะรอกลับไทยไปซื้อก็ไม่ได้กลับสักที นึ่งข้าวเหนียว บางทีนึ่งในพลาสติกรู้สึกว่ามันแบบ มันก็ไม่ดีเท่านะ เดี๋ยวเราลองสั่งมาก่อน มีความอยากได้ มาดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง โอ้ยเปิดมาอันแรกก็เจอไอ้นี่เลยขอโทษทุกคน กล้องสั่น ใบมะกรูดจ้ะทุกคน 100 กรัม อันแรกเราก็ได้ใบมะกรูดมาหอมมาก เราสั่งมา200 กรัม100 กรัมก็3 ยูโร 33เลยก็ประมาณ 95 บาทนะคะทุกคนหนึ่งถุงก็100ถุงละ100ค่ะทุกคน สั่งมาสองถุงก็ไม่คิดว่ามันจะได้เยอะขนาดนี้เนาะ ก็ลืมไปว่าใบมะกรูดมันเบานะคะทุกคน แล้วก็ได้ตัวนี้มาเอ้าพี่ก็แถมมาม่ามาให้ด้วยอันนึง โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วเราก็สั่งปลาส้มมาค่ะทุกคน ปลาส้มตัวนี้ก็ 18 ออยนะคะทุกคน 1 กิโล คูณอีกแล้ว <laughs> สมองไปหมดแล้ว 648 บาท ปลาส้มทำเองไม่เป็นนะคะทุกคนต้องซื้อมา พี่เขาทำอร่อยมาก ปลาส้ม กินได้นานมากค่ะ กินได้นานมาก ถุงละ700จ้ะปลาส้ม ต้องยอมรับจะทำไม่เป็น ทำไม่เป็น เดี๋ยวเอาที่นึ่งข้าวเหนียวเราไว้ทีหลัง แล้วก็มีหน่อไม้ หน่อไม้อันนี้8หน่อไม้นี้ก็300 300จ้ะทุกคน500กรัม แต่บางเราอยากกินหน่อไม้ที่เอามาจากบ้านเราบ้างแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าหน่อไม้ที่ซื้อในร้านเอเชียมันชอบมีกลิ่นต้มนานเท่าไหร่ก็มีกลิ่นนะคะทุกคนเราก็เลยเอามาจะมาแกงเปิด กินลองเอาตัวนี้มาก่อนถ้าอร่อยเราก็จะกิน <laughs> ซื้อกินเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ต่อไปก็มี รสดีรสดีสีนี้ในร้านเอเชียเรายังไม่เห็นเนาะแถวเราอยู่มีแต่ห่อสีส้มเราก็เลยสั่งสีนี้มา สีนี้อันนี้ก็13 ออยโอนะคะทุกคน คูณ468 บาทอันนี้500ถุงหนึ่ง กี่กรัมเนี่ย บ้านเราขายอยู่105 บาทเนาะมาถึงที่เมืองไทยขี่เครื่องบินมาก็ ถุงละ500จ้ะ เฮ้ยเห็นราคาก็ขนลุก ตอนนี้เราเริ่มทำใจได้แล้วค่ะทุกคนแต่ก่อนเราไม่ค่อยกล้าซื้ออะไรหรอก850 กรัม แต่ก่อนเราก็ขนมานะคะทุกคนขนมาขนมาแต่กินหมดแล้ว อันนี้ก็คือโควิดเราไม่ได้กลับไปเราก็เลยซื้อค่ะทุกคน ขอให้แต่เขามีมาขายนะทุกคน โอเคโอ้500บ้านเขาขาย105 บาทที่นี่มาถึงที่นี่500นะคะ รถดีขี่เครื่องบินนะคะทุกคน เราก็ต้องเข้าใจ คูณแล้วก็ขนลุกเหมือนกันเนี่ย โอเค จ้ะ แล้วก็สั่งอายิโนโมโตะมาค่ะทุกคน อายิโนโมโตะที่เป็นภาษาไทยนะทุกคน เรารู้สึกว่าเรากินอายิโนโมโตะจากไอ้ร้าน อาเซียแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษน่ะ Make in France อะไรสักอย่างเรารู้สึกว่ามันไม่อร่อยเหมือนของบ้านเรา ตอนนี้ก็ต้องผลิตที่ไทยเนาะ ไหนเขาผลิตที่ไหน บริษัทอายิโนโมโตะประเทศไทยจำกัด ต้องผลิตที่ไทยอ่ะมันอร่อยกว่ากันนะทุกคน โอ้ เดี๋ยวหาที่ผลิตไม่เจออ่านบอก อันนี้500 กรัม1ซองเราซื้อมา3 เออนะคะทุกคน3ถุงละ100ค่ะทุกคนไม่รู้บ้านเราขายเท่าไหร่ เนาะ52แต่รสดีแพงกว่านะเนี่ยจริงเหรอ13รสดีแพง อันนี้ก็ เพิ่มมา 3.50 ประมาณ 120 บาท ก็เพิ่มมา 60 ก็โอเคค่ะ ผงชูรส เราซื้อมา 2 ห่อ 2 อันนี้ 7 ใช่ 3 บาท 5 3 ยูโร 50 สตางค์ก็ประมาณ 120 130 2 อันนี้ก็ 7 ของมันต้องมีอะทุกคน ถ้าขาดอันนี้ก็กินไม่ได้ แล้วก็สั่งมามะเขือมา 1 กิโล อู้แตก 8 ยูโร 8 3 4 260 บาท มะเขือ 1 กิโล 260 บาท ฉันไม่ได้กินนานแล้วนะมะเขือกี่เดือนแล้วเนี่ย 5-6 เดือนแล้ว <laughs> เออเพราะว่า ก็ถือว่าโอเคถูกนะ ถ้าเราซื้อในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตประมาณแพ็คหนึ่งประมาณ4ลูกก็3 ยูโร ถ้าเรารวมกัน4ลูก3 3 6ก็ถือว่าถูกนะ ถ้าเปรียบเทียบในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตว่าแพ็คหนึ่ง3 ยูโรหรือ3 ยูโร 50แล้วค่ะในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตมันแพงกว่า แต่อันนี้1 กิโล 8เราก็ได้เยอะอยู่นะ ได้หลายชุดได้เกือบ 50%ได้เยอะอยู่ โอเค มะเขือ ก็โอเคอยู่นะทุกคน ไม่ต้องขี่รถไปซื้อเลยไม่ต้องแบกเองมาส่งถึงหน้าบ้าน แล้วอันที่เรารอคอยก็มาแล้วค่ะทุกคน ที่นึ่งข้าวเหนียวเขาเรียกหวดเนาะภาษาอีสานหวด ก็ไม่ใหญ่นะสำหรับกินคนเดียวก็โอเคนะกองเขาหน่อยค่ะแม่ก็ไม่ใหญ่นะทุกคนแต่ว่านึ่งแค่นี้คนเดียวก็กินไม่หมดแล้วค่ะทุกคนโอ้ยมะเขือหล่นมะเขือทองคำนี่ค่ะทุกคนโอเค ในร้านเอเชียก็มีอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันอันใหญ่อะแล้วก็เราก็ถ้าเราซื้อในร้านเอเชียที่เป็นเหมือนคล้ายๆบ้านเราเป็นรูปตัววีน่ะเราก็ต้องซื้อหม้อนึ่งด้วย แต่อันนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถใส่กับหม้อที่ทำกับข้าวของเราที่เป็นหม้อของบ้านเขาที่เป็นเหลี่ยมๆได้พอดีได้ดีเลยค่ะทุกคนนี่คือข้อดีของไอ้ลักษณะอย่างนี้นะคะทุกคนเอออยู่บ้านก็ต้องหาของกินที่มันถูกใจหาเครื่องมือทำครัวที่มันถูกใจ ความจริงเราจะซื้อแบบที่นึ่งข้าวที่เป็นวงรีแล้วก็ซื้อไอ้ที่เรียกหม้อนึ่งก็ได้นะทุกคนแต่ว่าครัวมันเล็กมันแทบจะไม่มีที่จะเก็บของเราก็ต้องหาของที่มันแบบประยุกต์ใช้กับของที่เรามีในบ้านให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคน นี่ก็คือของราคา 3,000 ของเรานะคะ ทุกคนก็ได้แค่นี้เอาเจาะหนึ่งใบมะกรูดมะเขือ1 กิโลมะเขือ1 กิโลก็เท่านี้เนาะมะเขือ1 กิโลที่นึ่งข้าว หน่อไม้ ใบมะกรูดรสดี รสดี500ช่างมันมันอร่อย <laughs> หาซื้อสีนี้ไม่มี มันมีแต่สีส้มมันทุกคน เราก็มันรู้สึกอยากกินสีนี้ แล้วก็ผงนัวสำคัญกับส้มตำมากๆ คือ พยายามหาในร้านเอเชีย แต่มันไม่มีแบบเป็นภาษาไทยมาขายนะทุกคน เราก็เนี่ยเห็นพี่เขามาขายก็โอ้ยมาม่าแล้วก็ปลาส้มของพี่เขาอร่อยจริงๆ โอเคค่ะทุกคน 3,000 ได้แค่นี้แหละค่ะทุกคน 3,000 บาท 3,000 จะพูดอะไรบ่อยขนาดนั้น 3,000 หน่อไม้แพ็คละเท่าไหร่8 ยูโรคูณใหม่สิ8 3 4 300หรือเปล่า8 ยูโร50 8.50 คูณ 3.6 306 บาท บ้านเราขายเท่าไหร่15โอ้ยหน่อไม้ขี่เครื่องบินมานะคะทุกคนจ้ะจัดไปจ้ะแต่มันไม่มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวเหมือนในร้านเอเชียเนาะเดี๋ยวขอวางอันนี้ก่อนจะทำแกงเปิดกินจ้ะทุกคน หิวมาก น่าจะทำอร่อยกัน เพราะว่าเราต้มน้ำสองน้ำที่ซื้อมาจากร้านเอเชีย เราก็ไม่รู้จะซื้อยี่ห้อไหนเหมือนกันมันเปรี้ยวมันแบบมันยังมีกลิ่นอะเราก็พยายามหาเปลี่ยนยี่ห้อหลายยี่ห้อแล้วก็มันก็ยังมีกลิ่นเราก็เลยโอเคลองสั่งพี่เขามากินแต่สั่ง1 กิโลมันเหลือแค่500นะคะ500 กรัมเราก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าเอามาชิมก่อนถ้าอร่อยก็จะสั่งเพิ่มนะคะทุกคนโอเค ต่อไปนี้เราก็จะอ้วนแล้วค่ะทุกคนเพราะเรามีเครื่องปรุงที่ทำให้อาหารอร่อยแบบจริงจังเพราะเราไม่ได้กินผงชูรสที่เป็นของไทยนะมาเป็นปีแล้วนะคะทุกคนเราคิดว่ามันน่าจะมีแต่อยู่ที่นี่เราเห็นเป็นห่อสีเหมือนกันเลยแต่มันยี่ห้อนั้นเป็นภาษาอังกฤษแล้วข้างล่างก็เขียนด้วยว่า make in France คือผลิตที่ฝรั่งเศสก็เลยคิดว่าเฮ้ยคนฝรั่งเศสกินผงชูรสเหรอทำไมถึงผลิตที่ฝรั่งเศสนะลูกแต่เราก็ไม่มันอาจจะเป็นความรู้สึกก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่อร่อยเหมือนของบ้านเราเรารู้สึกก็กินกินไปงั้นแหละแต่มันไม่ค่อยนัวเหมือนของบ้านเราแล้วแบบความอาจจะเป็นความรู้สึกของเราเนาะมันอาจจะเหมือนกันเนาะแต่ว่าเราก็ถ้าเลือกได้ก็เอาอันนี้ทุกคนราคาก็ไม่ต่างกันมากนะคะ ในร้านเอเชียตัวนี้ราคาไม่ต่างกันมาก พอๆกันเวลาเราซื้อของกินไทยที่นี่อย่าไปคูณเงินไทยนะคะทุกคนตายไม่กล้าซื้อกินแรกๆเรามา หยิบอันนู้นก็คูณเงินไทยหยิบอันนี้ก็คูณเงินไทยแบบโรคจิตเนี่ยทุกคนมันยังปรับตัวไม่ได้เราก็ไม่กล้าซื้อกินเลยไม่กล้าซื้อกินมันแบบรู้สึกว่าผักเนี่ยกำละ5 บาทอยู่เนี่ยขายกำละ100แบบ มันยังแต่ก็สู้ซื้อกินแต่ไม่ค่อยกินจริงๆแบบอดอดมากแล้วก็หิวหิวจะตายแต่เราคิดว่าเรามานี่แค่3 เดือนเนาะช่วงนั้นเดี๋ยวกูอดไปกินประเทศไทยดีกว่าอดไปกินประเทศไทยดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนพอเริ่มอยู่แล้วเราก็จะเราต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้วเราก็เริ่มทำใจเพราะว่า ถ้าของอะไรทุกอย่างคือกัน เหมือนกันที่แบบขายในซูเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไร แบบ ถ้าเอาไปคูณเงินไทยก็จะไม่กล้าซื้อกินนะคะทุกคน เราแบบเราบ้าเองแหละเราไปคูณมั่วซั่วไปงั้นแหละเราบ้าเอง เราขี้เหนียวไง คน นั่นแหละเราบ้าเอง นี่ก็จะทำซุปมะเขือกินค่ะทุกคน แล้วก็จะมากินกับเพื่อนๆนี่แหละ กินคนเดียวไม่อร่อยละ เหงามากกินคนเดียวแล้วก็ ปลาส้มตัวนี้ก็ยังไม่เป็นนะคะพี่คนพี่เขาทำแล้วเขาก็ส่งมาเลย ถ้าประมาณเอาไว้ข้างนอกประมาณ 2-3 วัน 3 วัน 4 วันก็จะเปรี้ยวเพราะว่าที่นี่มันหนาวต้องเอาไว้นานเลย รสดี500รสดี500 บาทนะคะทุกคน ถ้าไม่รสไม่ดีเนี่ยจะไม่ซื้อนะเนี่ย โอเค แล้วก็ใบมะกรูดโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวขอดมกลิ่นใบมะกรูดหน่อยสิต้นมะกรูดเราก็มาปลูกนะคะทุกคนแต่เราปลูกไม่เกิดมันตายแล้ว ซื้อกินดีกว่า100 กรัม3 ยูโรลงละ100ก็โอเคกินได้นานอยู่ อันนี้เราก็ต้องไปใส่ช่องฟิตไว้นะเนี่ย ใส่ช่องฟิตไว้ แล้วเขาตัดมาเป็นก้านเลยเหรอเนี่ย อู้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ หอมมาก จะเอามาทอดไก่คนเอามาทอดโครงไก่ใบมะกรูดพวกทอดไก่พวกอะไรทอดไก่บ้านๆนะทุกคน นี่ เดี๋ยวโทรศัพท์แฟนจะเข้าแล้วเราทุกคนเสียงข้อความมาแฟนทำงานอยู่บ้านทุกคนจะได้ยินเสียงแฟน กดคอมพิวเตอร์ตึ้งตั้งตึ้งตั้ง วันนี้ก็พาทุกคนมาดูว่า เราได้อะไรมาบ้างนะคะทุกคนก็เตรียมตัวนี่ ทำหมกหน่อไม้ได้ใบมะกรูดมาแล้วไม่ได้กินนานแล้ว เพราะว่าร้านเอเชียมันก็มีแต่ไอใบมะกรูดแห้งเนาะใบมะกรูดสดมันไม่มี พอมันแห้งกลิ่นมันก็ไม่ถึงแล้ว <laughs> เริ่มโหยหาอะไรที่เป็นกลิ่นไทยๆแล้วทุกวันนี้อะไรที่เป็นกลิ่นไทยๆเราโหยหาเรา คิดถึงเมืองไทยมากเราอยากกลับบ้าน <laughs> เราอยากไปกินอะไร ของบ้านเราเราไม่อยากกินกลิ่นปลอมๆบางทีเราอยากแบบ นั่นแหละหาเปลี่ยนอะไรใหม่ๆเบื่ออาหารทุกวันนี้กินอาหารวันละครั้งอะทุกคนนอกนั้นก็กินขนมนอกๆเล็กๆผอมแล้วมันไม่รู้มันเบื่อฝีมือตัวเองมั้ง กินวันละครั้งนะคะทุกคน ตอนมืดๆก็อาจจะกินกล้วยลูกนึงหรือว่าต้มมาม่ากินอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น ไม่รู้อะหรือกระเพาะเรามันตีบไม่รู้ตั้งแต่เรียนเพราะว่าเราเรียนแล้วเราเครียดเราก็ไม่ได้กินเลย พูดมากมากตอนนี้ก็จะพูดมากนิดนึงนะทุกคนอยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อนคุย โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ พาทุกคนมาดู <laughs> ผักที่ขี่เครื่องบินมาก็มีความแพงนะคะทุกคนก็นั่นแหละแต่เราก็รับได้นะคะทุกคนทุกวันนี้เราอยากกินมากเราก็รับมันได้แล้วค่ะทุกคน โอเค นี่คือห้องเก็บของ ก็รกนิดนึง อันนี้ของขวัญวันเกิดค่ะทุกคน เราเกิดเดือนกุมภาเนาะใกล้ใกล้ถึงแล้ว ซื้อของขวัญมารอกลัวมันส่งล่าช้า อันนี้ก็เดือนมกราซื้อมารอตั้งแต่ต้นเดือนเราก็จะรอไป1 เดือนอีกเหมือนเดิมนะทุกคน นี่ก็คือของขวัญของเรา โอเค มีทุกอย่าง <laughs> ห้องนี้ก็จะรกหน่อยเป็นห้องเก็บของนะห้องลูกในอนาคตนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะทุกคน ช่วงนี้เราก็จะพามากินมีแต่เรื่องกินนะทุกคน ไม่รู้สถานการณ์ต่อไปจะแย่ลงหรือดีขึ้น ก็ยังไม่รู้นะคะ ทุกคนแต่ที่รู้ๆตอนนี้ห้างยังไม่เปิดเลยทุกคนคือไม่ได้ไปไหนเลย ไปแต่ซูเปอร์มาร์ทโอเคค่ะทุกคนบ่นมาเยอะแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปเด็ดใบมะกรูดไว้ก่อน จะเอาไปล้างล้างแล้วก็แช่ช่องฟิตครึ่งนึงแช่ตู้เย็นครึ่งนึงค่ะทุกคน ให้มันเป็นกลิ่นอยู่ ว่าของแพงค่ะ เราต้องกินอย่างคุ้มค่านะคะทุกคนเราจะต้องไม่ทิ้งนะคะทุกคน แต่ก้านกินได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเคค่ะทุกคนไม่บ่นแล้ว อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ